สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพี Carternativethailand นะครับเดินทางมาร่วมกิจกรรมการทดสอบรถอเนกประสงค์ 5 ที่นั่งรุ่นใหม่จากค่าย Honda นะครับ นั่นก็คือ Honda WRV นะครับมาพร้อมขุมพลัง 1,500 cc 121 แรงม้านะครับทำตลาดในบ้านเราทั้งหมด 2 รุ่นย่อยก็คือรุ่น SV ราคาอยู่ที่ 799,000 บาท และรุ่นท็อป RS ครับราคาอยู่ที่ 869,000 บาท ส่วนต่าง 70,000 บาท นำเข้าจากประเทศอินโดนีเซียทั้งคันนะครับ ที่สำคัญเลยมาพร้อมกับเทคโนโลยี Honda SENSING ทุกรุ่นย่อย วันนี้ผมเริ่มทดสอบจากบางนานะครับ มุ่งหน้าไปที่จังหวัดชลบุรี แล้วกลับมาที่เดิม รวมระยะทางทั้งหมด 211 กิโลเมตร รายละเอียดการทดสอบของ Honda WRV จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวติดตามผมไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ไปเลย เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางจากจุดสตาร์ทนะครับแถวแถวซอยลาซาน วันนี้นะครับผมเดินทางทั้งหมด 3 คนนะครับ ก็มีพี่เดี่ยวนะครับ ตัวแทนจากออโตไลท์ทีวีแล้วก็พี่หมูนะครับจากมอเตอร์ชแนลตอนนี้เรา ขับอยู่บนถนนบางนาตราด
หน้าต่างครับ
ก็เขาเหตุผลครับว่าที่ใช้เส้นทางนี้เพราะว่าจะได้ทดสอบระบบช่วงล่างนะครับ ก็อย่างที่เข้าใจกันว่าถนนบางนาตราดเนี่ยนะครับจะมีการซ่อมแซมถนน
ได้
กันทั้งปี
เป็น
ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ
เส้นทดสอบช่วงล่างเลยล่ะ
ครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงรายละเอียดคร่าวๆนะครับภายในรถ WRV นะครับวันนี้เราทดสอบในรุ่น RS นะครับก็เป็นรุ่นท็อปเลย เข้ามาแล้วรู้สึก สมราคาไหม กับราคา
ถ้า
869,000 บาท
สมราคาไหม ผมว่ามันค่อนข้างจะสูงนะถ้าความรู้สึกผมนะ
ถ้าเลือกราคา
ถ้า ตัวด้วยตัวผมที่คิดไปกับราคา
ครับ
ผมว่าราคาค่อนข้างสูงกับ ด้วยรถไซส์อย่างเงี้ยแต่ว่าอุปกรณ์ภายใน
วัสดุต่างๆ
ดูดีนะ
ดูดีไหม
ดูดี
นะครับในรุ่น RS เนี่ยเขาจะมีการ ตกแต่งนะครับในธีมที่โทนดำแดงนะเน้นความสปอร์ตนะครับตั้งแต่ตัวที่เป็น
อืม
คอนโซลฝั่งผู้โดยสารนะครับตรงแดชบอร์ดเนี่ยก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีแดงนะครับแล้วก็มีเรียก piano black ดำเงาเพิ่มเข้ามานะครับเช่นกันกับด้านข้างก็เน้น
เดโนแบ็ก
two-tone เหมือนกันนะครับก็ดำ สีแดงแดงคือเป็นผ้า ซึ่งในรุ่น SV จะเป็นสีดำเป็นผ้าธรรมดานะครับแล้วก็คอนโซลเขาเนี่ยจะแตกต่างกันก็คือเป็นสีเงิน
ผ้าสีดำ สีเงินตามขอบประตู
นะครับ
คิ้วข้างหน้าอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ แล้วก็ส่วนเบาะนั่งเนี่ยก็หุ้มด้วยหนังสังเคราะห์แล้วก็ผ้าซึ่งก็มีลวดลายที่แตกต่างชัดเจนเมื่อเทียบกับรุ่น SV
อือฮึ
นะครับก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของรุ่น RS นะครับแล้วก็ที่ตัว จอมัลติมีเดียตรงกลางนะครับเป็นจอขนาด 7 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆแล้วก็มีแอปพลิเคชัน
เราตัว
Honda Connect มาให้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับยังเป็นจอที่แสดงผลเวลาที่เราใช้ ระบบ honda lanewatch นะครับเปิดไฟเลี้ยวฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็กดที่หัวก้านไฟเลี้ยวเนี่ยมันก็จะขึ้นเนี่ยนะครับเป็น ภาพที่เราเห็นนะครับ ทำให้สามารถเปลี่ยนเลนไปฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับหรือว่าเลี้ยวเข้าซอยเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ตรงนี้จะเป็นภาพจุดบอดที่อยู่ข้างตัวรถ
บางทีเรา ไม่ได้สังเกตนะครับบางทีมอเตอร์ไซค์แทรกซ้ายมา
ใช่มอเตอร์ไซค์
โอกาสที่จะเบียดหรือชนเนี่ยมันก็มีสูงนะโดยเฉพาะกับสภาพจราจรในกรุงเทพ แบบนี้นะครับถือว่ามีไว้ก็โอเคเลยแต่ถ้า จะดีกว่านี้ถ้าเป็นกล้องรอบคันนะครับเป็นสิ่งที่
อ่า
Honda ยังไม่ให้มานะ
น่าจะดีนะ
<laughs> ใน WRV ใช่ยังไม่ให้มานะครับแล้วก็ย้อนมาที่ตัวเบาะนิดนึงครับตัวเบาะเขาเนี่ยก็ ปรับตำแหน่งด้วยระบบแมนนวลมือโยกเหมือนกัน
โยกกัน
นะครับทั้งคันนะครับ พวงมาลัยก็ผมว่าโอเคนะเขาหุ้มด้วยหนังค่อนข้างหนาเลยนะครับแล้วก็มีการเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงนะครับให้มันเข้าธีมกับตัวรถนะครับเน้นแดงดำเป็นหลักพวงมาลัยก็ปรับแมนนวล นะครับส่วนมาตรวัดก็เป็นเหมือนกับ อนาล็อกผสมกับดิจิตอลนะครับตรงกลางเนี่ยเป็นจอ TFT ขนาด 4.2 นิ้วนะครับก็แสดงค่าต่างๆของตัวรถนะครับระบบความปลอดภัยต่างๆอย่างเมื่อกี้นะครับผมขับไปใกล้รถคันหน้าเกินไปนะครับก็มีระบบเตือนการชนด้านหน้าหรือว่า forward collision system เนี่ยเตือนไวมากพี่เดียวเพราะว่าเขาอัปเกรดเป็นกล้องแล้ว
ไวมากใช่ เป็นกองใช่
นะครับรถคันนี้มากับเทคโนโลยี Honda SENSING ในทุกรุ่นย่อยนะนั่งในเบาะหลังเป็นไงบ้างพี่หมู
โอ้เบาะหลังนั่งสบายมากเลยช่วงล่างดี
นะครับ
ช่วงล่าง ดีเลยแหละ มันไม่กระเทือนมาก
ไม่โยน
หลายคนกังวลว่ารถมันสูงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อาจจะกระเด้งกระดอน
ใช่
อ่า
แต่ว่าเซ็ตมาดีนะ
ก็สมควรอ่ะที่เขาอยากให้เราทดสอบ
ไอ้ถนนแบบนี้
ช่วงล่างบนเส้นทางถนนบางนาตราดแบบนี้ซึ่งเป็นถนนที่
ครับ
แย่ที่สุดในกรุงเทพแล้วมั้ง
<laughs> พี่หมูช่วงฐานเบาะครับรองรับใต้ขาดีไหมอ่ะ
สั้นไปนิดนะ
สั้นนิดนึง
ใช่
นะครับ
แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหามากก็โอเคถือว่าโอเคอยู่
แล้วตัวพนักพิงอะครับ
ตัวพนักพิงดีเลยมันปรับเอนองค์มันมีองศาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
เอ็นดีไหม องศาดี ไม่ได้ตั้งชันเกินไป
ใช่ใช่การมีที่เท้าแขนด้วย
นะครับ
อ่าโอเคไม่ห้อยใช่ไหม
แต่ผมเชื่ อว่ายังเพลอยู่
ไม่ห้อยไม่ห้อย
ค่อยไหม
ไม่ห้อยแล้ว
เท้าลงมาแล้วอะ
ไม่ไม่
ไม่ไม่ห้อย
โอ้
ไม่ห้อย
ถือว่า
ดีเลย
ผมอะ complain รถยนต์ฮอนด้าทุกครั้งที่มี ที่การพูดถึงเรื่องเท้าแขนหลังอะนะ
ใช่ใช่
อืม
ปกติมันจะมีกระดูกงูเขาไม่มี
ไม่มี
มันจะ
อ่า
โน้มลงไปข้างล่างเลยอะ
ตกลงมาที่เบาะ
ไม่อันนี้ไม่
อันนี้ถือว่าดี headroom เป็นไงพี่
headroom โอเคเหลือเยอะมาก
เหลือเยอะนะครับผมว่าถ้าคน180ก็ยังสบาย
ใช่
สบายเพราะพี่หมูก็170
นะครับ
180เลย
170กว่า
170กว่าแล้ว
เสียงลมอะพี่หมูเบาะหลังเป็นไงบ้างครับ
เป็นเรื่องปกตินะนิดนึง
ก็รถ
ก็ต้องมีนะ
ด้วยประเภทรถด้วยนะครับ100เนี่ยก็ได้ยินบ้างอยู่แล้วแหละนะครับ
ใช่ใช่ ต้องมี
เขามีแอร์แถวหลังให้ไหมครับพี่หมู
เออไม่มีว่ะ
ไม่มีแต่ว่าไม่มีไม่เป็นไรเพราะอะไรไหมรถมันไม่ได้ใหญ่
รถมัน
ครับการกระจายความเย็นเนี่ยผมว่ายังไงก็ทั่วถึงนะครับ
พูดถึงจ้ะ
เพราะมันแค่2แถว5ที่นั่งนะครับ
อืม
พี่หมูลองนึกภาพถ้าเรานั่ง5คนไซส์ประมาณนี้นะครับ
ไม่ไหว
ทางใกล้ๆอาจจะได้
ใช่แต่ถ้าทางไกลอ่ะเหนื่อย
เหนื่อย
อึดอัด
ตรงกลางมันเป็นนูนสูงของมันไหมครับ
ไม่ไม่หนูนูนิดนึงใช่เบาะกลางอ่ะ
ไม่นูน แต่ว่า ด้วยตรงกลางเนี่ยมันมีเท้าแขนไง
เออ
ทำให้มันพิงแล้วมันไม่เรียบ
นั่ง ไม่สบาย
ไม่สบาย
ใช่ ถ้านั่งห้าก็เหนื่อย
นะแต่ถ้าเป็นน้องๆหนูๆ
ใช่
สบายนะครับจริงๆรถคันนี้ผมว่าไม่ได้แค่จำกัดแค่ในเรื่องของวัยรุ่นนะ กลุ่มครอบครัวก็ได้นะครับ
ครอบครัวก็ได้อยู่ครอบครัวเล็ก
ใช่
ตัวเล็ก
ใช่ นะครับก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งาน ของ ครอบครัวยุคใหม่นะครับ
ๆใช่
ขับกรุงเทพทุกวันก็ได้จะรถติดก็คล่องตัวนะครับหรือว่าจะ
อืม
วันเสาร์อาทิตย์พักผ่อนนะไปเที่ยวใกล้ๆว่าโอเคเลยรถมันไม่ต้องใช้กำลังมากเหมือนเดินทางไกลนะครับ 1,500น่าจะพอ
ใช่
นะครับเอาละอีกหนึ่งจุดที่ต้องพูดถึงสำหรับรถ Honda WRV นะกับเส้นทางที่เราทดสอบก็คือระบบช่วงล่างนะครับอย่างที่บอกเขาต้องการให้เรามาสัมผัส feeling ของพื้นผิวถนนนะครับ ก็ช่วงล่างด้านหน้ามาในรูปแบบอิสระ MacPherson Strut นะครับด้านหลังเป็น Torsion Beam นะครับก็ ผมว่าเขาใส่มาได้ค่อนข้าง ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับอาจจะไม่นุ่มมากแต่ว่าก็มีความ firm นะครับ ถือว่าเก็บแรงสะท้อนจากพื้นผิวได้ค่อนข้างดีเนี่ยถนนเราเนี่ยนะครับ มีรอยปะรอยหลุมเยอะมากนะครับแต่ว่าเราก็ยังรูดได้นะ
ใช่
ครับ
ไม่กระเทือนไม่เขาเรียกอะไรอะ ไม่สะท้านอย่างเงี้ยเหรอ
มันไม่เหมือนบั๊มแรงๆนะครับ
ไม่พับแรงๆแล้วก็ไม่ย้วย
ครับนี่ผมลองเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ยนะอันเนี้ยนะครับมันก็ รถมันก็ยังนิ่งอยู่นะ
ใช่ใช่
ครับ ด้วยมิติตัวรถที่มันไม่ได้ยาวมากนะครับผมว่าให้การ move เปลี่ยนเลนเนี่ยมันคล่องตัวด้วยนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับ น้ำหนักถือว่าเบามือเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้เบาแบบเบาโหวงอะนะ ยัง control ได้ง่ายที่สำคัญเลยพี่เดี่ยว รถคันนี้มีความสูงถึง220มิลลิเมตร นะครับบ้านเรา ฝาท่อเนี่ยเกลื่อนเลย นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เจอพื้นผิวต่างระดับหรือว่าคอสะพานเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเวลาที่ขับเร็วๆแล้วมัน bump เนี่ย
บัม
ใต้ท้อจะกระแทกไม่ต้องกลัวนะครับเพราะรถค่อนข้างสูง อันนี้ถือว่าเป็น อีกหนึ่งจุดเด่นของรถคันนี้เลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองในเรื่องของอัตราเร่งพละกำลังนะครับกับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรนะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 121 แรงม้า พร้อมกับแรงบิดสูงสุดครับ 145 นิวตันเมตร เกียร์ก็เป็นเกียร์ CVT นะครับหรือว่าเกียร์ อัตโนมัติแบบอัตราทดแปรผันนะครับ ถือว่า รถคันนี้ทำได้ดีนะอัตราเร่งเนี่ยค่อนข้างกระฉับกระเฉง นะครับกดปุ๊บมาปั๊บไม่ต้องรอรอบเลยนะครับขับสนุก ในช่วงความเร็วลอยตัวนะครับ ประมาณ 80 นะครับต่อเนื่องไปที่ 90 100 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยบอกเลยนะต่อเนื่องมากนะครับทำให้รู้สึกว่ามันออกตัวได้ลื่นไหลนะครับเนี่ยอ่ะ 80 นะครับ กดเลย เนี่ย รอบกวาดเลยนะครับความเร็วไหลไปแต่ 100 110 120 แบบ ไม่อืดอะมาไวมากนะครับนี่แบบความเร็วลอยตัวนะเดี๋ยวเราลองแบบความเร็ว ต่ำหน่อยสักประมาณ 50 แล้ว เทขึ้นไป ดูซิว่าเป็นอย่างไรโอเคครับ50แล้วไปกดต่อ 60 70 80 90เนี่ยนะครับช่วงชูจากความเร็วต่ำนะครับสักประมาณ50ไปถึง90เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าต่อเนื่องแล้วก็มาไวด้วยนะครับนอกจากนี้ครับเขายังมีฟังก์ชันให้สนุกกับเกียร์ที่เป็นโหมดสปอร์ตด้วย
โหมดสปอร์ต
นะครับก็ change เกียร์ลงที่ตัว S นะครับ เนี่ย S เนี่ยก็จะถือว่ามาไว step หนึ่งนะครับ รอบยนต์กวาดขึ้นเร็วด้วยเนี่ยแป๊บเดียว100 กม.ต่อชั่วโมงละ ถือว่าทำได้ค่อนข้างรวดเร็วเลย เท่านั้นยังไม่พอครับยังมี paddle shift ให้สนุกอีกนะครับนี่ change เกียร์มา4ครับ 4 5เนี่ยนะครับมันก็ทำให้การขับขี่เนี่ย มีอรรถรสมากยิ่งขึ้นนะครับในโหมด S เนี่ยนะครับ หรือว่า paddle shift เนี่ยตำแหน่งเกียร์เนี่ยจะมีถึง7 speed เลย นะครับ เนี่ย ขณะเดียวกันครับเวลาที่เรายกคันเร่งนะครับหรือว่าใช้ความเร่งใช้ความเร็วเนียนๆเนี่ยนะมีขึ้นไฟว่า Eco ว่าอยู่ในช่วงประหยัดด้วยให้เราทราบนะครับถือว่าโอเคเลยแล้วก็ทางโรงงานเขาเคลมในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับไว้ที่ 16.7 กม.ต่อลิตรนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่ได้สูงมากนัก แต่ถ้าว่าการใช้งานจริงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าทำออกมาได้เท่าไหร่นะครับตอนนี้ นะครับผมขับมาทั้งหมด ประมาณ
143
ใช่นะครับที่เดียวอยู่ที่เท่าไหร่ตัวเลข
18.1
เรียกว่าทำได้เกินคาดเห็นไหม
ทีเดียว ใช่
เราขับทั้งลองเรื่องโหมดสปอร์ตลองอัตราเร่งนะครับลองความเร็วลอยตัวเนี่ย ก็ถือว่าทำได้ขนาดนี้ ดีเกินคาดดีเกินคาดจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับกับในเรื่องของ performance นะครับอัตราเร่ง ดูแล้วเนี่ยการเร่งแซงไม่ใช่ปัญหา
ใช่
นะครับผมว่ามันก็ค่อนข้างจะ match กับตัวรถนะด้วยรถที่ไม่ได้ยาวมากไม่ได้มีน้ำหนักมากเนี่ยนะครับ
มาก
อัตราเร่งถือว่าทำออกมาได้
ดี
ผมว่าเกินตัวเลยแหละในมุมกลับกันพี่เดียวเขาก็เคลมอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงไว้ ราวๆ16 กม.
จุดเจ็ด
ต่อลิตรนะ
ใช่ 0.7
ใช่ 16.7 ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า
เราจะทำได้เท่าไหร่
ระยะทางรวมทั้งหมด 211 กิโลเมตรเนี่ยนะครับจะมีอัตราตัวเลขความสิ้นเปลืองอยู่ที่เท่าไหร่
ใช่
นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ขับช้านะครับเปิดแอร์ปกติเลย แล้วก็มีล้อทั้งในเรื่องของโหมดสปอร์ตอย่างเงี้ยนะครับมาดูซิว่ามันจะ มีอัตราตัวเลขใกล้เคียงกับที่ทางโรงงานเคลมไว้ไหมนะครับแต่ว่าพยายามทำให้เหมือนกับการใช้งานจริงมากที่สุดอ่ะ
ใช่ครับ
ผมว่ามันจะเป็นตัวเลขที่ดี
ดีกว่า
นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราถึงจุดพักทานอาหารกลางวันกันเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปข้อมูลในส่วนของ feeling ขับขี่อีกทีหนึ่งนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายนอกในเรื่องดีไซน์นะครับของ Honda WR-V ในรุ่นย่อย RS ความแตกต่างระหว่างรุ่น RS กับรุ่นย่อย SV
อืม
จุดหลักๆด้านหน้ามีอะไรบ้างพี่
ถ้าด้านหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าที่เห็นได้ชัดเลย ของตัว SV เนี่ย
ครับ
จะเป็นสีดำ
ดำล้วน
ดำล้วน ถ้าเป็น RS
RS
จะมีโครเมียมเข้ามาตกแต่งเพิ่มเป็นจุด
เป็นจุดๆนะ ครับก็อันนี้คือจุดต่างหลักๆที่เห็นชัดสุดนะครับแล้วก็บริเวณขอบกระจังหน้าด้านบนนะครับจะมีการตกแต่งด้วยแถบโครเมียม
ๆอ่า เมียม
ซึ่งมันจะลามไปถึงตัวขอบไฟหน้าด้วย
ไฟหน้าด้วย
ด้านบนนะครับแต่ว่าไม่ใช่โครเมียมแบบสว่างนะมันออกเหลือบๆเหมือนทองเลยไหมลมดำนิดๆนะครับก็ช่วยเพิ่มความแตกต่างแล้วก็ความดุดันให้ตัวรถด้วยนะครับ
ใช่ เหมือน ลมดำนิดๆ ใช่เพิ่มความดุดันให้ตัวรถ
ชุดไฟหน้าก็เป็นแบบ Full LED เลยนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ
ไฟเลี้ยว
Sequential
ใช่
ไฟวิ่งๆนะครับแล้วก็มีไฟ
ไฟวิ่งวิ่ง
Daytime Running Light อยู่ที่เส้นด้านบนด้วย
อ่า
นะครับส่วนตัวกันชนเนี่ยไม่มีเซ็นเซอร์มาให้
ไม่มีเซ็นเซอร์
นะครับแต่ว่ารุ่น RS มีไฟตัดหมอกแบบ LED มาให้
ไฟตัดหมอก
SV ไม่
ไม่มี
มีมาดูกันต่อที่ด้านข้างพี่เดียว จุดหลักๆล้อแม็ก
ล้อแม็ก
นะครับ
อ่า
ในรุ่น RS
R RS เนี่ย17นิ้ว
เป็น two-tone ด้วย
เป็น two-tone
ตัวพื้นก้านแม็กสีดำเงาขอบแม็กเป็นสีเงินนะครับมาพร้อมกับยาง Bridgestone Turanza ขนาดเท่าไหร่พี่เดียว
215 55 R17 อ่ะ
ใช่ถ้ารุ่น SV จะเป็นขอบ 16นะครับเป็นสีเงินสีเดียวเลยนะครับและอีกหนึ่งจุดที่ผมพี่เดียวชอบตรงกันเลยนะก็คือ
16นิ้ว สีเงิน
การ์ด บริเวณใต้ ประตู
ใต้ประตู
คู่หน้าคู่หลังรวมถึงซุ้มล้อเนี่ยนะครับ
คู่หน้า ซุ้มล้อเนี่ย
ปกติแล้วต้องบอกอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าไอ้พวกซุ้มล้อเนี่ยเป็นพลาสติกสีดำอยู่แล้ว แล้วก็จะมีการ
กาดด้านล่าง
แปะการ์ดด้านล่าง
ใต้ท้องรถ
ใช่แต่สำหรับHonda WRV เนี่ยนะครับทั้งสองรุ่นย่อยเลย มีการติดการ์ดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
ที่ขอบประตูล่าง
นะครับ ใช่ก็คือเวลาที่เราเปิดประตูเนี่ยนะครับชายประตูจะไม่กระแทกอะไรให้เป็นรอยนะถือว่าเป็นจุดที่เขาคำนึงถึงนะครับ
ใช่
อันนี้ถือว่าดีมากเลย แล้วก็ มือจับก็เป็นสีเดียวตัวรถมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ในการเปิดประตูรถโดยที่ไม่ต้องกดที่ตัว มือดึงนะครับ
มือดึง
รวมถึงยังสามารถ สตาร์ทเครื่องยนต์ นะครับผ่านรีโมท
รีโมท
จากนอกรถได้เปิดแอร์รอเราได้
ใช่เปิดแอร์ได้
บางทีเราจอดรถร้อนๆทีเดียว เข้ามาเนี่ยไม่อยากนั่งแล้วหลังร้อนอ่ะนะครับ
ใช่ไม่นั่งรอ
ก็
เปิดแอร์เลย
สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์รอไว้ได้เลยแต่ถ้าว่าเวลาเข้ามานั่งแล้วเนี่ย
ใช่
เราต้อง confirm มาอีกรอบหนึ่งนะครับ ดับเครื่องแล้วก็
สตาร์ทใหม่
สตาร์ทใหม่นะครับ ในขณะเดียวกันเวลาที่เราลงจากรถไปพี่เดียว ลืมกดรีโมท
อ่า
ลืมล็อกรถ พอมันห่างไปสักพักหนึ่งห่างไปสักระยะหนึ่งน่าจะไม่เกิน 10 เมตร มันจะล็อกให้อัตโนมัติด้วยนะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นความปลอดภัยที่มีอยู่ใน Honda WRV
นะฮะ
นะครับ ทั้ง 2 รุ่นเลย
ใช่
มาดูกันต่อที่ด้านท้ายตัวรถพี่เดียว จุดที่โดดเด่นก็คงไม่พ้นในเรื่องของไฟท้ายแหละ
ไฟท้ายสวยงามครับ
นะครับ แต่ว่าไม่ได้ Full LED ระบบนะ
ใช่ไม่ได้เต็มระบบ
เส้นไกด์ของมันอ่ะเป็น 2 ชั้น อันนั้นคือไฟปกตินะครับ
ใช่
หรือว่าไฟเบรกเนี่ยเป็น LED แต่ไฟเลี้ยว
ไฟเบรก
ไฟถอยหลัง
ยังเป็น
ยังเป็นหลอดไส้อยู่
หลอดไฟอยู่
นะครับ แล้วก็ ด้านท้ายเนี่ยไม่มีเซ็นเซอร์
ไม่มีเซ็นเซอร์
แต่มีกล้อง
มีกล้องหลังกล้องถอยหลัง
กล้องซึ่งสามารถปรับระดับองศาการมองได้3ระดับแล้วก็ที่บริเวณชายกันชนเนี่ยก็มีการตกแต่งด้วย
อ๋อ
วัสดุแถบสีเงินเหมือนกับ diffuser นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้แบบลึกมากนะ
อ่า
มันบางๆนะครับ
ใช่
ก็ตรงนี้ก็ทำให้ตัวรถมันโดดเด่นขึ้นมา
ดู ดูดุดันมากขึ้น
ใช่ แล้วก็ที่บริเวณชายหลังคาด้านบนก็มีสปอยเลอร์ นะครับ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่
ไฟเบรกตัวที่สาม
3 แบบ LED มาให้ด้วยนะครับ ก็ภาพรวมผมว่าดีไซน์เนี่ยก็ถือว่าลงตัวอยู่นะ มองแล้วมันก็ไม่เชยอ่ะ ถือว่า
ใช่ครับ
น่ารักกระทัดรัด
แต่นี่มียางอะไหล่ด้วยนะคันนี้
ใช่ใช่ปกติรถไซส์เนี้ยเขาจะให้ชุดปะยางไทยฟิตมานะ
เป็นชุดปะยาง
พวกปั๊มลม แล้วก็น้ำยาปะยางบอกเลยว่าใช้ยาก
ใช่ ใช่
ไม่ใช่ผู้หญิงใช้ไม่ได้นะ ผู้ชายก็ใช้ไม่เป็น ยางอะไหล่ บางทีบางคนยังใช้ไม่เป็นเลยมันหนักมันต้องขึ้นแม่แรงก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ยังใช้ไม่เป็นเลย ใช่หลายอย่างครับ
นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับรายละเอียดภายนอกตัวรถ
ครับ
นะครับท่านผู้ชมครับ อีกหนึ่งเรื่องที่จะไม่พูดถึง Honda WRV ไม่ได้เลยนะ ก็คือในเรื่องของระบบความปลอดภัย มาพร้อมกับเทคโนโลยี Honda SENSING ในทุกรุ่นย่อย ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็มีนะครับ ก็ถือว่าจัดมาให้เยอะพอสมควรนะพี่เดียว ไม่ว่าจะเป็น เตือนกันชนด้านหน้าพร้อมช่วยเบรก
ส่วนด้านหน้า ใช่
นะครับ ก็เขาเรียกว่าจับตั้งแต่คนเดินถนนเลย คนขี่จักรยาน รถจักรยานยนต์จับหมดนะครับ และอีกหนึ่งระบบพี่เดียวก็คือระบบรักษารถให้อยู่ในเลนนะครับ ซึ่งทำงานร่วมกับระบบเตือนออกนอกเลน
เดินน้องเลน
พร้อมหน่วงกลับ ซึ่งทำงานที่ความเร็วตั้งแต่
72 กิโลเมตรขึ้นไปครับ
โอเคนะครับนอกจากนี้ก็ยังมี Adaptive Cruise Control
อ่าฮะ
นะครับ ซึ่งทำงานตั้งแต่ความเร็ว 30แล้วก็ยังสามารถ
30 กิโลเมตรครับ
ปรับตั้งความห่างจากรถคันหน้าได้ด้วย
ตั้งระยะห่าง ใช่
นะครับ รวมถึงระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ อันนี้มีเลือกระดับความเร็วไหมพี่เดียว
รู้สึกจะ30กิโลเมตรเหมือนกันนะครับ
นะครับ แล้วก็มีระบบช่วยออกตัวทางลาดชัน
อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็ แอร์แบ็ก
แอร์แบ็ก
ในรุ่น RS เนี่ยมีถึง 6 ลูก
หกลูก
มีคู่หน้า มีด้านข้าง แล้วก็มีม่านด้านข้างด้วย แต่ว่าในรุ่น SV เนี่ยไม่มีม่านด้านข้างมาให้นะครับ
ไม่มีมา ก็คือจะเป็นสี่ลูกด้านหน้า
และมีอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ผมชอบเลย เตือนรถคันหน้าเคลื่อนตัว บางทีอ่ะหลายคนต้องยอมรับนะ
อ่า
เรารถติดไฟแดงก้มเล่นมือถือ
ก้มเล่นมือถือ
นะครับ คันนี้ก็มีสัญญาณเตือนเป็นเสียงให้เรานะครับว่ารถคันหน้าออกตัวแล้ว
เตือน ใช่ครับ
จะได้ไม่โดนคันหลังบีบแตรไล่
ใช่
นะครับ ก็ประมาณนี้กับระบบความปลอดภัยทั้ง Honda SENSING แล้วก็ระบบความปลอดภัยมาตรฐานที่มีอยู่ใน Honda WR-V ครับผม ครับท่านผู้ชมก็เรียบร้อยครับกับการทดลองขับขี่ All New Honda WR-V Compact SUV 5 ที่นั่งที่ทาง Honda Automobile ประเทศไทยนะครับเพิ่งเปิดตัวทำตลาดไปในบ้านเรานะครับ วันนี้ผมทดลองขับขี่ในระยะทางรวมประมาณ 211 กิโลเมตรนะครับจากลาซานแถวบางนานะครับไปที่ ชลบุรี รวมระยะทางไปกลับก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ เราเจอทั้งทางที่ไม่เรียบกับถนนบางนานะครับ เจอทางซ่อมถนนต่างๆ แล้วก็ใช้ความเร็วบ้างในบางช่วงนะครับ ต้องบอกเลยว่า ทำได้ดีเกินคาดนะ ทั้งในเรื่องของเครื่องยนต์ performance นะครับ ระบบช่วงล่างเนี่ย ตอนแรกก่อนขับขี่เนี่ยผมมองว่า 869,000 บาท แอบแพงไปไหม แต่พอขับขี่จริง เฮ้ย มันดีกว่าที่คิด อัตราเร่งขับสนุก ช่วงล่าง firm มั่นใจเข้าโค้งเนี่ยโอเคเลยนะครับ อัตราเร่งลอยตัวเติมคันเร่งต่อมาไว เนี่ยกับเรี่ยวแรง 121 แรงม้า แรงบิด 145 นิวตันเมตร และอีกหนึ่งความประทับใจของผมก็คือในเรื่องของระบบความปลอดภัย Honda SENSING ถือว่าจัดมาให้ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ทั้งเตือนการชนด้านหน้าพร้อมช่วยเบรกนะครับ เตือนออกนอกเลนพร้อมหน่วงกลับ รักษารถอยู่ในเลน เนี่ยก็มีมาให้ หรือว่าเตือนรถคันหน้าเคลื่อนตัว ก็มีมาให้กับรถในพิกัดนี้นะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกไว้เลยในเรื่องของอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ โรงงานเคลมไว้ที่ 16.7 กมต่อลิตร แต่วันนี้นะครับ อย่างที่บอกเราขับเร็วด้วย ขับช้าด้วย เจอรถติดด้วย รถคันนี้ทำออกมาได้ 18.1 กมต่อลิตร ก็เรียกว่าดีกว่าตัวเลขที่ทางโรงงานได้เคลมไว้ เราขับเหมือนกับใช้งานทั่วไปบนท้องถนนเลยนะครับ ไม่มีชะลอ ไม่มีปิดแอร์ ขับปกติเลย ตัวเลขนี้น่าประทับใจ รูปลักษณ์ดีไซน์ภายนอกภายในอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ ภายนอกผมเฉยๆ แต่ภายในผมว่าดีทำออกมาได้น่าสนใจนะครับ ก็อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ อยากให้ไปทดลองขับด้วยตัวคุณเองที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทาง Honda Automobile ประเทศไทยที่เชื้อเชิญเรามาร่วมทดสอบและรีวิว ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ Channel YouTube Facebook Fanpage IG admin_carternativethailand แล้วก็เว็บไซต์ครับ www.carternativethailand.com และยังมีอีกหนึ่งช่องทางครับ TikTok ครับก็ Carternativethailand นะครับสามารถเข้าไปอัปเดตข่าวสารนะครับดูข้อมูลใหม่ๆในแวดวงยานยนต์ได้ตลอดเวลาเลยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ